กลับมาจากเมืองจีนนะครับ จบหนึ่งทริปใหญ่ๆที่แชงกรีล่า กำลังจะเดินทางทริปต่อไป ก่อนถึงจีน ในสปป.ลาวช่วงสามแยกนาเตยถึงบ่อเต็นเนี่ยโอ้โหเป็นทางแบบทางลาดยางพังอ่ะ แล้วผมส่วนใหญ่ก็รูดกันนะครับรูดก็หมายความว่าไม่ได้เบรกหยอด คราวนี้จะเดินทางอีกครั้งหนึ่งนะผมก็มาหาพี่ปูที่ ดับเบิลยู พี Oil Plus มาย้ำน็อตอีกทีหนึ่งไล่ช่วงล่างนะครับดูว่ามันมีน็อตอะไรคลายตัวหรือเปล่านะครับแล้วดูส่วนใหญ่ผมก็จะดูรอยคราบรอยเยิ้มรอยอะไรใต้ท้องรถด้วย เวลาจะเดินทางทุกครั้งนะครับผมก็จะไม่ประมาท ในเรื่องของการดูแลช่วงล่าง ผมก็ สวัสดีครับช่างอัง
สวัสดีครับ
อ่ามีการย้ำ อ่า พวกนี้เราก็ดูว่าน็อตมันจะคงมันจะคลายหรือเปล่านะครับมีอะไรผิดปกติไหมนะครับ อ่าจริงๆงั้นถามช่างอังต่อเลยพวกสาแหลกนี่มีอายุไหม มี
ก็ถ้ามันยืดก็ควรเปลี่ยนครับ
อ่าถ้ายืดก็ควรเปลี่ยน เออช่างช่างก็ตอบดีเว้ยเออยืดมันก็เปลี่ยนนะ เออ อ่ะกลับมานี้ต่อนะครับผมก็จะมาดูนะว่า ไอ อะไรต่างๆนะครับอันนี้เป็นรอยจระบีนะเพราะว่าอันนี้มันอาจจระบีได้ คราบย้อยต่างๆผมต้องไม่ให้มีนะครับถ้ามีแสดงว่าเริ่มรั่วละ ส่วนใหญ่ถ้ารั่วเนี่ยไอตัวนี้น้ำมันเครื่องที่ร้อนๆจัดๆเนี่ยนะครับมันก็ไอพวกปลั๊กอะเซ็นเซอร์ทั้งหลายที่มาฝังตามรอบเครื่องอะมัน พวกยางพวก โอลิงอะไรมันจะไปก่อนเลยแล้วมันก็จะเฟอะนะครับก็ต้องไล่เก็บ ต้องไม่มี นะอันนี้อ่าง เลอะขี้โคลนไม่เป็นไรนะครับแต่ยังมีคราบน้ำมันคงน้ำมันเครื่องถ้ามีเริ่มมีเป็นไอหรือมีอะไรผมก็ต้องไล่เก็บละ อันนี้ก็เป็นการตรวจเช็คก่อนเดินทาง แหนบตอนนี้ผมใช้อยู่ทั้งหมดเจ็ดแผ่นนะครับ กำลังคิดว่าเราจะไปอัพแหนบ ของ Iron Man อีกชุดหนึ่งหรือเปล่านะครับอันนี้มัน มันจะได้ท้ายจะโด่งขึ้นอีกนิดนึง เพราะอันนี้มันเวลาบรรทุกปุ๊บรู้สึกว่าท้ายเริ่มเสมอหน้าละ พอบรรทุกเยอะนะครับทุกอย่างมันก็ ภาระมันก็ตามนะครับแหนบอาจจะมีการล้า ไหนๆก็เข้ามาดูใต้ท้องเจ้า REVO นะครับ อันนี้จะเป็นอ่างเกียร์ เป็นเป็นฝา รูถ่าย รูเช็คล้นก็จะอยู่อันนี้รูถ่ายครับนี่รูถ่าย นี่รูถ่าย นี่รูเช็คล้น อันนี้ก็จะไม่มีก้านวัดน้ำมันเกียร์นะครับเวลาเติมเข้าไปก็จะต้องเป็นใช้รูเช็คล้น ของตระกูลโตโยต้ามีไอตัวอัจจระบี การเดินสาย นะอันนี้ผมใส่ ไอตัวที่เก็บเก็บตรงเนี้ยอาจจะโตโยต้าเก็บไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่นะไอตรงเนี้ยนะครับที่เป็นตัวเหล็กขวาง ยึดแชสซีซ้ายขวาเนี่ยนะครับมันจะโดดๆหน่อยเป็นสี่เหลี่ยมโดดๆหน่อยแต่ ตัวเครื่องเนี่ยนะครับ มันจะมันจะคอยย้อยลงมา เพราะถ้ามาย้อยลงมาเนี่ยครับไอ้ลูกเกียร์ slow นี่จะโผล่ นะครับอันนี้มันมาเขาเท่ากับลูกเกียร์ slow ไม่โผล่แต่ถ้าไอ้ตรงนี้ขึ้นไปเสมอใกล้ๆชัสซีเหมือนบางยี่ห้อนี้จะห้อยลงมาเลยจะเห็น ถ้าเล่นออฟโรดเมื่อก่อนผมก็จะมีกันแข้ง นะครับมากันตรงนี้กาดตรงนี้กันได้แค่ผิวๆแค่นั้นนะครับกัน หลักๆไม่ได้ถ้าผ่านหินก้อนหนึ่งมาแล้วดุ้งมากระโปกเลยนะ ไม่ได้ อันนี้ก็ต้องมีการตรวจเช็ค ท่อนี้เป็นของนิโตะนะเฮียเกาเฮียเกา อันนี้มีการปรับเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับเปลี่ยน เรียกว่าเปลี่ยนน้ำมันโช้คเรียบร้อยเหลืออีกงานหนึ่งที่ผมยังไม่ได้ทำนะครับคือรื้อถังออกมาดู ข้างในจะมีกรองนะเป็นกรองหยาบนะครับเป็นกรองหยาบอยู่ในตัวถังน้ำมัน revo ตัวนี้มีกาดให้เป็นกาดพลาสติก ส่วนตัวผมมีการ ปรับปรุงต่อนะครับนี่เป็นรูสายระบายไอของเดิมเนี่ยมันจะเป็นจุกสั้นๆนะครับ อยู่เหนือเสื้อ เพลาท้าย ผมก็มีการต่อสายขึ้นมาแล้วเอาสายระบายไอเนี่ยนะครับไป ไปเหน็บไปวางไว้ข้างบนนะครับ เพื่อไม่ให้น้ำเข้า อ่าตอนนี้ พี่ปูกำลังจะมาเช็คข้างหน้าอีกทีหนึ่ง อันนี้คือตำแหน่งอะไรพี่ปู
เอ่อเขาเรียกว่าเพลาลูกเบี้ยวสำหรับปรับมุมองศาเวลาตั้งศูนย์ล้อ caster camber
อ้าว อ้าวแล้วพี่มาปรับตรงนี้มันมันทำให้ศูนย์ล้อ
ไม่เราเราเราเช็คว่ามันคลายมันอะไรเปล่า
อ๋อ
เราไม่ได้ไปเลื่อนมัน เพราะจริงถ้าเลื่อนมันต้องขยับตัวหน้าเอาต้องคลายตัวนี้แล้วก็ค่อยปรับ
อ๋อ อ๋อครับ
เพราะมันจะมีจานมีแผ่นมีขีดขีดขีดบอก
ครับ อ๋อครับผมครับครับอันนี้แค่แค่เช็คเนาะ
ครับ เช็คครับ
อ่า อ่า ตรวจเช็คยกห้อยเสร็จเรียบร้อยก็ กลับบ้านครับ ยางที่ผมใช้ตอนนี้ใช้มิชลินถือว่าเยี่ยมยอดเลยนะครับ สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปดใช้กับแม็กเดิมทำให้แม็กแปดนิ้วนะ โอเคเลย ตรวจเช็คเสร็จนะครับ ลืมบอกพี่ปูไปก็เลย นะครับว่าอีกงานหนึ่งนะครับก็คือ อัดจาระบีเพาครับอัดจาระบีเพา นะจาระบีเพา โตโยต้า REVO มีจุดอัดจาระบีเพานะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะอัดจาระบีเพาก็จะเละเทะหน่อย อ่ะต่อมาช่างจะทำการอัดจาระบีโอ้โหนี่ช่วงนี้อัดจาระบีมันก็มันก็จะไหลเฟ้อเฟ้อเฟ้อ
โอ้ยังดีอยู่เลยครับผู้กอง
อ่า
ยังสีเหลืองปกติ
ก็ยังมีอยู่ใช่ไหม
มีอยู่ครับ
อ่าโอเคเราทบทวนดูผมก็จำไม่ได้ไม่ดู
ใช่ครับ ไม่เป็นไรครับ
ไอตัวที่มันเป็นตัวที่มันเนี่ยมัน ถอกเข้าถอกออกเลยไอตัวเนี้ย ใช่ไหม
อ๋อใช่ครับใช่ใช่
มีกี่จุดนะช่างอัง REVO
อันนี้ดำ
หกจุดนะหกจุด นี่นะครับอาจจะรีบิเพามีหมดหกจุด อ่าช่วงอ่านก็จะเละเทะหน่อย หกจุดเมื่อกี้ช่างอ่างไปแล้วสองใช่ไหม
ครับ
อ่ะเอามา สาม ไม่กล้าเข้าไปกลัว
<laughs> ระวัง
ไปห่างๆอ่าอันนี้ สาม มันก็จะเอาของเก่าออกมา ปุ๊บอืม เรามาตำแหน่งที่สี่
นี่ครับใส่แล้ว
อ่า เรียบร้อย ตำแหน่งที่ห้าแล้วหกอยู่ไหน
หกตรงนี้ครับอยู่ในนี้ครับ
ห้าห้า
ห้าหกติดกันครับ
อ๋อห้าหกอยู่ด้วยกัน
นี่ครับจระบียังไม่หายครับ
ช่างว่าประมาณกี่กิโล ครึ่งหกเดือน
มันอยู่ที่การใช้งานเลยครับผมถ้า ถ้าไม่ได้อะไรผมว่าปีละครั้งก็ได้ครับ
ปีละครั้งอ่าอย่างน้อย
เพราะว่า
นะครับ ถ้าวิ่งเยอะๆอ๋อตัวแปรคือเข้าลุยน้ำ
ถ้าลุยน้ำ เข้าป่า ใช่ครับถ้า
ตัวดีเลยใช่ไหม
ใช่ถ้าลุยน้ำเข้าป่า
ครับ
วิ่งถนนดินแดงก็ ขอสักก็ได้ครับ
อ่าโอเคครับผมครับครับอ่ะเรียบร้อย หกจุด คนที่อัดจระบีนะครับพวก ข้อต่อยอยกากบาทพวกนี้ก็จะมีคราบเยิ้มๆนะนิดนึงเป็นรอยจระบีก็เป็นเรื่องปกตินะครับ เพราะว่ามันมีรูอัด ถ้าแห้งกริบเลยก็แสดงว่าผ่านไม่ได้อัดมาเลย ต้องดูแลกันด้วยนะครับคนที่ขับรถ แล้วก็มีรูอัดต้องอัดนะครับ แต่ส่วนของ Ford ไม่มีนะ ตระกูล Ford เป็นระบบปิดไม่มีรูอัด ต้องเปลี่ยนทั้งเส้น
อีซูซุบางรุ่นก็
เหรอ
ก็อ่านไม่ได้ครับ
อีซูบางรุ่นก็อัดไม่ได้
เพราะผม
โอ้
ตัวธรรมดาถึงจะอ่านไม่ได้
สำหรับการ ตรวจสอบรถยนต์แล้วก็อัดจระบีเผาก็เป็นอะไรที่ ผมทำทุกครั้งเวลา ออกทริปคาราวานต่างประเทศนะครับผมก็จะทำทุกครั้งเลย เพื่อเตรียมความพร้อมให้รถยนต์ของผมนี้สมบูรณ์ที่สุด ห้าปี กว่าๆเกือบจะหกปีในสิงหาคมสองห้าหกเจ็ดนี้ก็จะครบหกปี ระยะไมล์หนึ่งแสนแปดหก หนึ่งแปดหกนะครับหนึ่งแปดหก ดูแลตามระยะ คุณจะได้ยินคำพูดนี้ของผมบ่อยๆดูแลตามระยะนะครับระยะวิ่งไปเท่าไหร่ก็ต้องดูแลอะไรเสียไม่เสียผมเปลี่ยนนะครับตอนนี้ผมกำลัง ขออีกสักทริปสองทริปนะครับให้มันครบอยู่ประมาณสัก สองแสนกิโลเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนหม้อน้ำ นะครับหม้อน้ำเดิมเสียไหมไม่เสียนะครับผมจะเปลี่ยนหม้อน้ำเปลี่ยนถัง แรงดันพักน้ำนะครับเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนกระปุกน้ำมัน power เปลี่ยนนะครับก็พูดง่ายๆทุกอย่างนะให้เป็นไปตามระยะ ก่อนหน้านั้นผมเปลี่ยนปั๊มน้ำไปเรียบร้อยแล้วเปลี่ยนวาล์วน้ำไปเรียบร้อยแล้วอ้อ วาล์วน้ำตอนนี้มันของเดิมโตโยต้าอยู่ที่แปดสิบสองผมกำลังพิจารณาวาล์วน้ำอยู่ที่ เจ็ดสิบหกจุดห้า พอละนะครับ เพราะว่าน้ำเลี้ยงเครื่องผมตอนนี้ น้ำร้อนอยู่ที่ประมาณแปดสิบห้านะ นะน้ำร้อนแปดสิบห้าน้ำมันเกียร์นี้ผมแยกไว้เรียบร้อยแล้วไม่มีปัญหาเหลือคันนี้ที่ทำคือเอา oil warmer น้ำมันเครื่องออก นะครับใส่ จะอาจจะใส่ oil อากาศนะครับเอาน้ำมันเครื่องเพื่อแยกน้ำกับน้ำมันเครื่องออกจากกัน ฝาถังดักไอใส่แล้วน้ำมันเครื่องเปลี่ยนตามระยะสารบำรุงตามระยะ นะครับน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายอ้อเดี๋ยวอีกไม่ กี่หมื่นโลก็จะมีการ flushing น้ำมันเกียร์เอาน้ำมันเกียร์เก่าออกนะครับเอาน้ำมันเกียร์เก่าออก แล้วใส่น้ำมันเกียร์ใหม่ แบบเต็มระบบเข้าไปพร้อมเปลี่ยนกองเกียร์ผมเบิกกองเกียร์เบิกศูนย์มาเรียบร้อยแล้วนะครับ สั่งซื้อมาล่วงหน้าเรียบร้อย คันนี้เดินทาง ผมยังติดใช้เกียร์ sequential บวกลบอยู่ยังถนัดอย่างนู้นผมเข้าเงี้ยนะครับอ่าขับขับอยู่มาสี่ห้า สี่อ่านะครับ แล้วก็การ บวกลบเกียร์ยังฉกาจฉกันอยู่นะครับใช้ได้ตัวนี้นะ คันนี้ remap โดยพี่หมูนะพี่หมูพี่หมูอ่า Dino Art น้ำมันเครื่อง Liqui Moly ก็เดิมๆผมวนๆวนๆไปเรื่องราวนะครับสิ่งที่ผม ดูแลรถยนต์นะ บางคนบอกว่าเสียก็ซ่อมผมมันเสียแล้วซ่อมไม่ได้นะครับเสียในต่างประเทศไม่รู้จะซ่อมยังไงนะครับเพราะฉะนั้นทุกอย่างผมต้องตัดค่าต่างๆให้มันเป็นศูนย์ที่สุด ขนาดยางผมยังมาใช้ไซส์เดิมเพียงแต่เปลี่ยนเป็นมิชลินเออมิชลินตัวนี้โอเคเลยสำหรับผมนะ แน่นถือว่าแน่นนะครับนุ่มแน่นแล้วก็ไม่ยุบตัวเยอะใช้ได้แก้มยางแข็ง ใช้ได้เหมาะกับสัมภาระที่บรรทุก เวลาผมไปต่างประเทศผมก็ถ้าขึ้นเหนือเชียงรายผมก็จะมีสหกรณ์ ขออภัย <laughs> หลุดหลุดหลุดนะที่ดูดกระจกหลุด ที่ถึงไหนละเรื่องน้ำหนักนะเรื่องน้ำหนัก ผมจะมีการเช็คนะต่อมาเนี่ยเรื่องเรื่องแหนบเนี่ยผมกำลังดูอยู่เหมือนกันนะว่าแหนบผมอาจจะเปลี่ยนตอนนี้ผมใช้ไทรู้สึกจะไทบีนะของ Iron Man ช่วงล่างอันนี้นะครับโตโยต้าเป็นเป็นอะไรที่ผมออกมารุ่นปีสองพันสิบแปดเนี่ยนะครับเป็นช่วงล่างที่ไม่ค่อยจะโอเคเลยนะ ช่วงล่างไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับเด้งเด้งดีดดีดดีดเด้งเด้งก็ผมจัดชุด Iron Man ครบชุด จะดีที่สุดหรือเปล่าผมไม่รู้แต่วันนี้จบสำหรับผมนะ โช้ค แกนยี่สิบมิลกระบอกดำ ปีกนก Iron Man สปริง Iron Man แหนบหลัง Iron Man เจ็ดแผ่น โช้คอัพ หลัง Iron Man โตงเตง Iron Man ดอกเพลากลางเป็นเหล็กของ Iron Man ทุกอย่างของ Iron Man หมดนะครับก็อันนี้ครบเซ็ต แปดหมื่น กว่าบาทถือว่าจบนะใครที่บอกว่าขับโตโยต้าแล้วช่วงล่างไม่ดีอันนี้ผมยอมรับถ้าช่วงล่างคุณไม่ดีนะคุณจัดเลย คุณจัดใหม่เลยนะครับผมถือว่าผมจบนะกับกับ Iron Man ตัวนี้ในราคาประมาณนี้ก็ไม่น่าจะสูง วิลิศมาหลามากมายแล้วก็อาจจะไม่ได้เทพมากมายแต่มันตอบโจทย์ผมได้ว่าจะเล่นความเร็วหนึ่งร้อยหกสิบนะครับเจอคลื่นถนนนะครับมันไม่นุ่มเกินไป มันก็ยังนุ่มแล้วก็แน่นด้วยบางทีบุคลิกรถยนต์บางคันแรงได้แต่นุ่ม และออกย้วยถ้านุ่มและออกย้วยนี่เล่นความเร็วสูงไม่ได้เลยนะขับแล้วรู้สึกว่า ไม่มั่นใจแต่ถ้าความเร็วสูงได้นะครับนุ่ม แล้วก็หนึบไอ้นี่แหละครับเป็นโจทย์ใช้ได้นะ ความนุ่มความหนึบผมก็หลงไปพอสมควรตอนแรกนะว่าเอ๊ะผมมีปัญหาเรื่องไอ้การเลี้ยวมุมทะแยงอะไรต่างๆเนี่ยมันยกหลังตลอด ก็สรุปตอนนี้ผมเปลี่ยนยางมาเป็นตัว Michelin แอล ที เอ็กซ์ ใส่กับ แม็กเดิม สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด จบเลยผมถือว่าใช้ได้วันนี้รถผมค่อนข้างที่จะ firm firm มากๆนะครับในการขับ ความเร็วสูงๆร้อยสี่ ร้อยห้าอ่ามั่นใจแต่ความมั่นใจอยู่ที่ร้อยสี่พอนะครับร้อยห้านี้เริ่มเริ่มเครียดละร้อยสี่นี่ใช้ได้ขึ้นอยู่กับน้ำหนักบรรทุกด้วยแล้วก็เส้นทางด้วยถ้าถ้าน้ำหนักบรรทุกอ่าสัก ภาพรวมสักสองตัน หก สองตันห้าผมก็โอเคนะเออเล่นความเร็วสักร้อยหกสิบได้นะครับแต่ถ้า ทุกบรรทุกสามทั้งหมดคนนั่งอะไรต่างๆด้วยน้ำหนักประมาณสามตันร้อยห้าสิบนี่ผมเริ่มไม่ค่อย ไม่ค่อยไม่ค่อยอยากจะสู้แล้วนะอย่างไปเมืองจีนล่าสุดก็แช่แช่อยู่ประมาณร้อยยี่สิบถึงร้อยสี่สิบ ก็ขึ้นขึ้นไปร้อยสี่สิบบ้างร้อยห้าสิบบ้างร้อยหกสิบมีแรงขึ้นไปนะคันนี้ถามว่า top speed เท่าไหร่ผมไม่ทราบ นะครับผมร้อยร้อยเจ็ดร้อยแปดร้อยเก้านี่อาจจะไปได้ที่น้ำหนักกระบะเปล่าๆผม remap เลยพี่หมูเนี่ยผม น้ำหนักไอ ผมต้องการแรงบิดในการขึ้นเขาประมาณนี้เกียร์สาม นะครับเกียร์สามเกียร์สี่มีแรงสามสี่มีแรงเวลาขึ้นเขาเนี่ยสามสี่สามสี่ แล้วเวลาคันนี้นะ เกียร์เนี่ยเวลาสมมติผมวิ่งมาแรงๆแรงๆนะเกียร์ค่อนข้างจะโอเคสี่มาเสร็จผม shift สามเนี่ย มันก็จะดึงความเร็วลงมานะครับรอบจะสวิงขึ้นแต่ความเร็วจะลงมา ถือว่าโอเค นะครับอย่าลืมนะครับสี่ถ้ามา ลงเขาเกียร์สี่ดึงมาสามเกียร์สามสมมุติเกียร์สามผมมาสี่สิบ เกียร์สามผมมาสี่สิบดึงลงเขามันต้องลงต่ำกว่าสี่สิบ ถือว่าเกียร์มันโอเค ผมเคยไปทดสอบรถบางรุ่น เกียร์สาม เกียร์สามพอ shift มาเกียร์สองรอบจากสี่สิบกลายเป็นเป็นสี่สิบห้า นะครับสะดุ้งเลยโอ้โหเฮ้ย shift shift ปุ๊บโอ้โหความเร็วนะครับมันเหมือนกำลังสมองกลมันคงโก่งโกงอยู่อ่ะไอ้อย่างนั้นน่ากลัวนะครับแล้วจะเป็นยังไงผมลองซ้ำแล้วซ้ำอีก ก็เป็นอย่างนั้นน่ากลัวแต่ถ้าอันนี้นี่รู้ไม้รู้มือผมแล้วนะครับ เวลาลงเขาทำไมต้องถึงขั้นสองโอ้โห เวลาลงเขาสั้นๆในสปป.ลาวเนี่ยเกียร์สามไม่ไหวหรอกครับผมสามต้องแตะเบรกเยอะบางทีก็ต้องดึงสองบ้างนะครับสามสองสามสองอยู่ประมาณเนี้ย ผมเป็นคนที่ติดกล่องคันเร่งไฟฟ้าแตะแล้วมันพุ่งเนี่ย <laughs> ผมชอบแตะแล้วมันออกตัวพุ่งถ้าแตะแล้วมันนุ่มๆย้วยๆหนืดๆนี่ เป็นอะไรที่ไม่ค่อยชอบเลยนะครับแตะแล้วนุ่มๆย้วยๆจืดๆส่วนใหญ่ก็เป็นรถ standard ที่มาจากโชว์รูมก็จะประมาณเนี้ยแตะแล้วไม่พุ่งหรอกนะครับอันนี้ผมใช้กล่องคันเร่งไฟฟ้า ตั้งเบอร์ห้านะปรับได้สิบสี่ระดับ แล้วก็ remap ของพี่หมู เดี๋ยวหยุดหยุดคุยปั๊บ เวลาเลี้ยวเนี่ยผมจะกลัวมากกลัวไอ้มอเตอร์ไซค์มันพุ่งเข้ามาในมุมที่เรามองไม่เห็น ก็ปลอดภัยไว้ก่อนขับรถเดี๋ยวนี้ก็ต้องมีมุมอันตรายปิดมุมอันตรายให้หมดนะครับมุมอุบัติเหตุที่จะเกิดในอนาคตมีอะไรปิดให้หมด เนี่ยผมขับเกียร์ เกียร์ออโต้กลายเป็นเกียร์ธรรมดา ติดไปเรื่อยเลยนะครับแทบไม่ค่อยได้ใช้เกียร์ D เท่าไหร่ส่วนใหญ่ก็ถนัดอย่างเงี้ยครับบวกลบบวกลบเดี๋ยวผมก็ต้องไปว่าด้วยเรื่องบูชคันเกียร์ก็ ไปเปลี่ยนที่โตโยต้าแต่นี้ยังไม่เสื่อมอะไรนะยังโอเคอยู่แต่ใช้อย่างนี้บ่อยๆก็ พวกบูชคันเกียร์แต่ก็ยังทนอยู่นะแสนแปดผมสับอย่างนี้มาตั้งแต่ <laughs> ศูนย์กิโลเมตรแรกแล้วแล้วก็มาสับ ไปต่างประเทศผมไม่เคยใช้เกียร์ D เลยผมแบบบวกลบบวกลบตลอดนะครับ หกห้าเวลาผมส่งมาความเร็วสูงๆเนี่ยหกหกมาห้าห้ามาสี่แล้วก็แตะเบรกเข้าช่วยใช้เกียร์ดึงตลอด อ่ะโอเควันนี้ก็อุณหภูมิภายนอกมาดูกันนิดหนึ่งสี่สิบสององศา น้ำในหม้อน้ำแปดสิบเจ็ด น้ำมันเครื่องหกสิบหกเอ้ยไม่ใช่น้ำมันเกียร์หกสิบหกน้ำมันเครื่อง โอ บี ดี โอ บี ดี ทู ตัวนี้ยังดึงไม่ได้ นะครับเหลืออีกตัวเดียวแค่นั้นแหละต้องการให้มันดึงออกมา สวัสดีครับ สนใจร่วมคาราวานรถยนต์ไปต่างประเทศลาวเมียนมากัมพูชาเวียดนามจีนกินหรูอยู่สบายสไตล์ วี ไอ พี คาราวานร่วมเดินทางไปกับบก.วิเชษฐ์คาราวานเช็คตารางการเดินทางได้ที่ ไลน์ ไอ ดี เอส ไอ ที เอ็ม เอ็กซ์ หนึ่งเก้าเจ็ดสอง แซด